อ้าว
แดกไปแล้ว
อ้าวน้องเจมีงานทำนะครับ
แล้วให้ผมทำไงครับพี่
กะเพรานี่ก็เด็ดเอาใบทิ้งครับให้เหลือแต่ก้าน
โอเคได้พี่
ครับ
งั้นผมจะก้านไป
อ้าวเอ้า จริงเหรอ
ก็พี่พอให้เด็ดไปจริงไงเหรือแต่การ ผมผิดตรงไหน ผม ได้
เฉียงเฉียงสิเฉียงเฉียง
ฉันยังนิ่ม
เฉียงแล้ว นี่เฉียงไม่พอเนี่ย
49 องศา
นี่ครับมาเยือนบ้านพี่นัท ได้ไหมฮะอย่างนี้
สวยมากครับ
หมายถึงเขียงหรือเนื้อครับ
เฮ้ยรอบหน้ามาถ่ายธนา Channel บ้านพี่นัทดีกว่า
เหรอ
ดีไหม
นี่
ดีครับ
ลูกพี่นัทมองอยู่ดูไว้นะ
ช่วงนี้ทำซับไม่ได้ของพัน
ไม่น่าหั่น
ยาวเลยทีนี้
สวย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 แล้วครับ
ที่ดูไว้
ชิมก่อนดิชิมก่อนชิม
ชิมนะ
ชิมครับชิม
ชิมต้องทำไง มือเราไม่รู้ตกกระปรกเปล่าไม่กล้าชิม
นั่นไงตัวคีบไป
ตอนนี้อยู่ในรายการคนหัวครัว
คนหัวครัว นี่รายการพี่ดีเจภูมิอ่ะ
คนหัวครัว
โหดีนะมีโคกกล้ำ
ใส่เลยครับใส่จานเลยครับ
ใส่จาน
ใส่เลยใส่เข้าไปเลยครับ
สวยงามไม่ต้องมีนะ
สวยไม่ต้องสวย กินกินเข้าไป
อะไรนะ แดกไม่ได้อะไร
โอเคครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแจ่ม สร้างภาพจัด
โอเคเอาใหม่
วันนี้เราจะมาสอนเมนูผัดกะเพรา เชฟนัท ผู้ช่วยเจ พร้อมแล้วบอกนะครับเจ้านาย
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วเลย
เอาเลย
เอาเลยลัดใจ
เฮ้ย
ลัดใจ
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 ใช่โอ้ย
ลัดใจ
ไม่ได้กิน
เยี่ยม
อาจารย์ต้องเป็นรัชชัย
โอ้น่ากินมาก ได้ไหมนุ
ใช่ครับ แล้วกิน
stop ยัง stop ยัง